สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ สิบ ของฤดูกาลพร้อมอัปเดตตารางคะแนนล่าสุด ผลการแข่งขันในนัดที่ สิบ คริสตัลพาเลซแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์หนึ่งต่อสอง เชลซีแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดศูนย์ต่อสอง อาร์เซนอลเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดห้าต่อศูนย์ บอร์นมัธชนะเบิร์นลีย์สองต่อหนึ่ง วูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิลสองต่อสอง เวสต์แฮมยูไนเต็ดแพ้ให้กับเอเวอร์ตันศูนย์ต่อหนึ่ง ไบรตันเสมอกับฟูแล่มหนึ่งต่อหนึ่ง แอสตันวิลล่าเอาชนะลูตันทาวน์สามต่อหนึ่ง ลิเวอร์พูลชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์สามต่อศูนย์ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ศูนย์ต่อสาม สรุปตารางคะแนนล่าสุดนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่ง สิบ นัดเท่ากันทุกทีม อันดับที่ หนึ่ง สเปอร์มีทั้งหมด ยี่สิบหก คะแนน อันดับที่ สอง อาร์เซนอลมี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับที่ สาม แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับที่ สี่ ลิเวอร์พูลเก็บไปได้ ยี่สิบสาม คะแนน อันดับที่ ห้า แอสตันวิลล่ามี ยี่สิบสอง คะแนน อันดับที่ หก นิวคาสเซิล อันดับที่ เจ็ด ไบรตัน เก็บไปได้ทีมละ สิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ แปด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี สิบห้า คะแนน อันดับที่ เก้า เวสต์แฮมยูไนเต็ดเก็บไปได้ สิบสี่ คะแนน อันดับที่ สิบ เบรนท์ฟอร์ด เก็บได้ สิบสาม คะแนน อันดับที่ สิบเอ็ด เชลซีมี สิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบสาม วูล์ฟแฮมป์ตัน เก็บได้ สิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบสาม คริสตัลพาเลซเก็บไปได้ สิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบสี่ ฟูแล่มก็มี สิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบห้า เอเวอร์ตัน เก็บไปได้ สิบ คะแนน อันดับที่ สิบหก นอตติงแฮมฟอเรสต์มี สิบ คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด บอร์นมัธมีทั้งหมด หก คะแนน อันดับที่ สิบแปด ลูตันทาวน์มี ห้า คะแนน อันดับที่ สิบเก้า เบิร์นลีย์เก็บไปได้ สี่ คะแนน และสุดท้ายนะครับ อันดับที่ ยี่สิบ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เก็บไปได้ หนึ่ง คะแนน และนี่ก็เป็นสรุปผลการแข่งขันบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดที่ สิบ พร้อมอัปเดตตารางคะแนนล่าสุด ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม และพบกันใหม่ สวัสดีครับ